สวัสดีค่ะ Memi's Diary มาแล้วนะคะ ทุกคนสบายดีกันไหมคะ วันนี้มี่มีเกร็ดความรู้เล็กๆค่ะมาฝากกับทุกคนนะคะ จงเรียนรู้ที่จะควบคุมความคิดในด้านลบนะคะ บางครั้งคนเราก็มีสถานการณ์ที่ทำให้ต้องคิด คิดแล้วก็วางลงไม่ได้ และทำให้เรารู้สึกทุกข์และรู้สึกแย่มาก ดังนั้นมี่ก็เลยมีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะคะ วิธีการควบคุมความคิดในด้านลบจากประสบการณ์ตรงของมี่นะคะ ข้อแรกเลยค่ะ ไม่ต้องพยายามหยุดคิดจนมากเกินไป แต่พยายามมีสติให้มาก แล้วก็รู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้น และเราก็แก้ปัญหานั้นด้วยสติและปัญญาที่เรามีค่ะ ข้อที่2นะคะ หันกลับมาทำในสิ่งที่เราสนใจแทนค่ะ เช่นทำงาน ดูหนัง ฟังเพลง อ่านหนังสือ หรือไม่ก็ออกไปเล่นกีฬา เพื่อจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายและรู้สึกดีขึ้นค่ะ ข้อที่3นะคะ สูดลมหายใจเข้าออกลึกๆค่ะ อยู่กับปัจจุบัน มองโลกในแง่ดี หาเพื่อนดีๆ คุยเพื่อระบายความทุกข์ที่เรามีให้กับใครสักคนหนึ่งที่เราไว้ใจ เราจะได้รู้สึกผ่อนคลายนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ หันกลับมาโฟกัสที่ตัวเราเองค่ะ คิดบวก ควบคุมความคิดและความรู้สึกนั้นๆให้ได้ และเราก็ต้องมีสมาธิ จิตเราจะได้สงบลง เมื่อจิตใจเราสงบลงนะคะ เราจะมีเวลาคิดไตร่ตรอง และใช้อดีตมาเป็นบทเรียน อย่าเอาชนะผู้อื่นด้วยความโกรธค่ะ จงให้อภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้น ให้อภัยกับตัวเอง และให้อภัยกับผู้อื่น แล้วความคิดลบๆก็จะหายไปเองค่ะ เกร็ดความรู้เล็กๆในวันนี้ที่มี่นำมาฝากนะคะ น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆท่าน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ช่วย Subscribe like share และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามมี่ใน EP ต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ